สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ วันนี้พบกันใน ช่วงเช้าของวันศุกร์นะครับ ทำคลิปไว้ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ กว่าจะลงก็น่าจะสักสายๆมั้ง กว่าจะได้อัพนะครับก็คือโอกาสทักทาย ส่งกำลังใจเหมือนเช่นเคยนะครับมาอย่างทุกพื้นที่เนาะ วันศุกร์สุดสัปดาห์จะวันพรุ่งนี้ก็จะได้หยุดพักผ่อน นะครับ สู้ๆให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ จะมาพูดกันด้วยเรื่องอะไรนะครับ กลัวมันจะหลงลืมไป นะครับเรียบเรียงข้อมูล ที่ว่าจะลงเดี๋ยวก็ลืมไปไปเอาอันอื่นมาลงก่อนซะงั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะคุยกับ พิมพ์ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ พระขุนแผนผงพลายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบูรพาทิศ ยังฮอตยังฮิตยังแรงไม่เลิกนะครับแรงต่อเนื่องนะครับตอนนี้ ทราบว่ามงคลของหลวงปู่ออกไปต่างประเทศเยอะ เหลือเกินนะครับ ผมนึกว่าเขาจะหยุดแล้วเนาะ นึกว่าจะหยุดเก็บหยุดศรัทธาก็ยัง ตามมาเก็บอยู่เรื่อยๆนะครับทราบข่าวจาก เพื่อนๆน้องๆนะครับเพื่อนฝูงน้องๆนะครับที่ เขาอำนวยความสะดวกนะครับ ก็เห็นว่ามารับออเดอร์กันไปอยู่พอสมควรนะครับ พิมพ์ข้างล่างนี้นะครับเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมกลัวมันจะหายไปนะครับเพื่อนดูไปด้วยนะครับ มันเป็นเนื้อแบบไหน เพื่อนดูด้วยนะครับนี่นะ ดูผิวพรรณดูวรรณะนะครับดูบอลดู เป็นบอลฝุ่นบอลวานิชหรือบอลทองหรือสายแร่นะครับดูนะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับ นี่ด้านข้าง พิมพ์ พระชุดนี้นี่ เจอในหลายๆที่นะครับเจอในหลายๆที่และที่อัศจรรย์มากก็คือว่าเจอในหม้อนะครับ ตอนแรกผมก็เก็บไว้ว่าจะไว้ดู มันคงจะไม่แตกต่างกันมั้งในการศึกษาเนาะ เบื้องต้นเราก็ตั้งคำถามไว้ในใจก่อนแหละ ว่ามันใช่ไหมมันมีไหม แล้วใครจะให้ คำตอบเราได้อะไรประมาณนั้น เก็บไว้ตั้งนมนานนะครับแล้วก็มาเจอ มงคลชุดหนึ่งที่เขาอยู่ในในหม้อครับ นี่ครับด้านหลังเขาเรียบนะครับด้านหลังปั๊ม ปั๊มยันแดงปั๊มตาแดงนะครับเป็นตราวัดนะครับ ปั๊มตราวัดนะครับ ปั๊มตราวัดมันมีมาตั้งแต่สองพันห้าร้อย เห็นว่ามีมาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามมาแล้วนะครับสองพันห้าร้อยสาม สี่ ห้า หกมาที่ชัดเจน เพราะผมก็มี ชุดหนึ่งที่เป็นพระสมเด็จนะ สมเด็จที่มีตาวัดอันนี้แล้วก็อื่นๆนะครับ นี่ตาวัดครับ ตัวสมเด็จองค์นี้ มีคนนิมนต์ไปแล้วนะครับองค์นี้นะครับ นะ สุดยอดนะครับดูดแม่เหล็กติดนะครับองค์นี้นะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ ดูดแม่เหล็กแรงมากนะครับองค์นี้รับไปแล้วนะครับก็แบ่งไป ให้พี่ อะไรเนาะที่อยู่ ชลบุรีไปหนึ่งองค์แล้วก็ ของใครอีกเหรอจำไม่ได้แล้วนะ เนี่ยเขาก็มาแบ่งไปเมื่ออันนี้ไปก็ถือว่าเป็นของหายากเป็นเนื้อสมเด็จเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นเนื้อสมเด็จเลยนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเขาก็มีหลายเนื้อนั่นเพื่อนนะมีหลายเนื้อจริงๆนะครับ มันก็เป็นเพียงตำราศึกษากันไปนั่นแหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินเนื้อตะกั่วถ้ำชาเนื้อผงใบลานเนื้อ กล้วยเนื้อขนุนเนื้อว่านมงคลดินสอพองเนื้อข้าวเหนียว เนื้อข้าวหอมเนื้อเทียนชัย จนกระทั่งมันเนื้อปูน หินนี่แหละปูนเปลือกหอยนี่แหละ ปูนเปลือกเพชรปูนเพชรอะไรเนี่ยปูนหินสุก ที่ผสมกับมวลสารต่างๆนะ น้ำมันตังอิ้วมั่ง เป็นเม็ดข้าวสารมั่งเม็ดข้าวเปลือกมั่ง ข้าวก้นบาทบ้างนะครับ มีผงธูป ดินเจ็ดโป่งน้ำเจ็ดท่าอะไรต่างๆนะที่เรารู้กันแล้วนะศึกษากันแล้วนะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งไอ้ส่วนที่เป็นเปลือกหอยเนาะก็ตำราก็ พอไปอ่านๆพอไปดูๆบ้างนะครับนานแล้วก็ หลงหลงลืมๆบ้างแต่ก็พอจำได้อยู่เพราะปูนเปลือกหอยมันก็จะมี ที่เป็นปูนดิบเนาะปูนดิบกับปูนที่ผ่านความร้อนเนาะ ที่เขาเอาไปส่องกันนะครับเพื่อนๆครับ พวกเปลือกปูนดิบปูนอะไรแต่เขาก็จะมาบดเป็นผงพวกนี้ก็เอาไปหล่อเป็นพระเลยขึ้นรูปเลยนะครับพวกนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นปูนดิบนะเป็นปูนดิบ เป็นเนื้อผงดิบมันอย่างนั้นเถอะ เวลาเอาไปส่องมันก็จะไปเจอพวก ที่เป็นพวกเคมีพวกเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นพวกแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะอันนี้นะ แต่ถ้าผ่านบดแล้วไปหุงไปให้มันสุกมันร้อนผ่านความร้อนมาแล้วก็ค่อยเพราะว่าเขาจะไปผสมมวลสารต่างๆนะผสมมวลสารต่างๆ ก็ ค่อยมาขึ้นรูปนะครับมาผ่านความร้อนใช้ความร้อนเป็นตัวสื่อนะครับตัวละลายตัวหลอม พอไปส่องทางธาตุเคมีมันก็จะเป็นพวก แคลเซียมคลอไรด์แคลเซียมออกไซด์อะไรไปนั้นนะ แคลเซียมออกไซด์ไปมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้องค์นี้นะพวกนี้ที่ผมเอามาพูดวันนี้เอามานำเรียนเนี่ย น่าสนใจนะครับ มัน ผมว่านะครับมวลสารจะต้องมีหนึ่งผงวิเศษ ผงปัทมังอิทิเจมหาราชนะครับทีนี้สิงเหผงพุทธคุณแล้วก็เป็นเนื้อ น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเนื้อดินสอพองครับเพื่อนๆนี่นะครับ เนื้อดินสอพอง มัวแต่ไปศึกษาเรื่องพิมพ์มัวแต่ไปศึกษาโน่นนี่นั่นไม่ดูเนื้อดูอะไรเลยนี่ ไม่ใช่แล้วนะผมว่าเนาะ ดูบ้างนะครับเราจะได้เป็นความรู้แชร์ประสบการณ์กันดูเนื้อด้วยนะ ดูเนื้อด้วย เพราะว่าเนื้อนี่สำคัญที่สุดนะครับ ทำไมสุดท้ายต้องมาเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกเพราะว่ามันผ่านกระบวนการมาทั้งหมดผม ตั้งแต่ใครที่ติดตามคลิปนะ ตั้งแต่เนื้อดิบเนื้อเนื้อพลายเนื้อพายดิบนะครับพายดิบเนื้อดินเนื้อ อะไรต่างๆเนื้อเทียนมันก็มีตั้งแต่ยุคหลวงปู่ สมเด็จพุทธจารย์โตแล้วนะครับ และสุดท้ายก็เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนะอันเนี้ยก่อนนะครับนี่ ก่อนเนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับเพราะหลังเรียบนะครับ ผมว่าเป็นเนื้อที่หายากน่าเก็บมากๆนะครับ ผมว่านี่พุทธคุณสุดๆเหมือนกันนะครับ เนื้อตัวเนี้ย แน่นอนอยู่แล้วว่า ในการจารอักขระเลขยันต์นะครับก่อนจะมาเป็นผงขาวผงพวกนี้นะครับมันมีแบบหลายแบบมีมีหลายต้นแบบนะครับ พวกนี้ก็เนื้อขาวนะครับเพื่อนของหลวงปู่ทิมเนี่ยเนื้อขาวนะครับ พวกที่เป็นหลังเรียบนะครับก่อนที่จะมาเป็นหนึ่งห้านะครับอันนี้น่าเก็บนะครับเนื้อหาพวกนี้ ถ้าจะเอาพุทธคุณเก็บพวกนี้นะครับเก็บพวกนี้นะครับไม่ต้องไปอะไรสวยไม่ต้องไปชี้อะไรทั้งสิ้นนะครับ เก็บเอาพุทธคุณผม ท่านลองเอาไปใช้ดูเชื่อผม ว่าท่านสุดๆจริงๆนะครับในเรื่องของพุทธคุณแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว นะครับในศรัทธาของพวกเราเนี่ย มันเป็นเนื้อขาวมาอดีตแล้วนะครับ ไอ้พวกยันอะไรมันไม่มีมันไม่มียันกดเขาก็ก็ปั๊มเราก็เห็นมาใช้ตาตาปั๊มมันก็มีหลายหลายวาระให้เห็นเนาะ หลายวาระให้เห็นรวมทั้งสมเด็จอีกยุคหนึ่งนะ สมเด็จที่เขามาปั๊มยันนะครับ เนี่ยพวกนี้พิมพ์พวกนี้นะมันเป็นเนื้อขาวที่ผ่านผงวิเศษมาทั้งหมดเลยนะครับผมว่านะครับ มันน่าเก็บน่าสะสมมากแล้วก็น่าใช้จริงๆนะครับ นะครับเนี่ย เพราะเขาจะไปเขียนอักขระเลขยันต์เนี่ยเขาต้องเขียน เขาเรียกว่ายันโสรสเนาะยันโสรสต้องเขียนต้องเอาเนื้อมวลสารผงวิเศษมาหลอมกันเป็นดินสอ วิเศษนะครับทำเป็นดินสอแล้วก็จะเขียนมาได้หลอมเป็นแท่งดินสออะมวลสารต่างๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันคนละอันแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นเนื้อขาวแบบเนี้ย มันต่อยุคแล้วไอ้องค์สวยๆอันนึงอันหนึ่งชุดหนึ่งก็สองพันห้าร้อยสามผมก็เก็บไว้นะ เนี่ยพระของหลวงปู่ครับน่าศึกษาจริงๆแล้วมันมัน มันมีเสน่ห์แล้วก็น่าน่าค้นหามากนะครับเนี่ยเนื้อขาวพวกนี้ แล้วขาวพวกนี้มันอยู่ในยุคไหนมันยังไม่มีบอลฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องก่อนอีก นะครับเนี่ยพวกนี้ก็ต้องก่อนอีกครับ อันนี้บอลนะครับ เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยพิมพ์พวกนี้นะครับ ล้อพิมพ์พวกนี้หลวงปู่ทิมทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย สวย ดูดิมวลสารนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆว่า แล้วก็สมเด็จเก่าๆผมชอบเนื้อขาวนะผมเก็บไว้เยอะนะครับเนื้อขาวผมชอบมากนะครับผมว่า เอ่อมันเขาต้องเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพวกเนื้อผงโสรสเนื้อ ดินสอพองพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้ถ้าใครไปเจอเนื้อพระสมเด็จที่เขาไม่ไม่ไปเกี่ยวกับพวกเซียนอะไรเขาเล่นนะ ที่เป็นฟูๆนะครับเหมือนตำราของหลวงปู่ทิมเลยนะครับฟูๆแบบเนี้ย กับผงช็อกนะครับผงช็อกเขียนกระดานนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยครับน่า น่าใช้ครับไม่เกี่ยวกับพาณิชย์ไม่เกี่ยวกับอะไรนะที่ผมเรียนอยู่เนี่ยนะ เรามาตามรอยตามเส้นทางศรัทธาบารมีปู่เขา ปู่ท่านนะครับนี่เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อขาวผมเก็บไว้ไม่ใช่น้อยนะครับ อุ้ย ตัวเลขเยอะเลยนะครับเพื่อนดูเอาได้นี่โอ้โห ตัวเลขเยอะจังเลย เยอะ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  เอา เผื่อใครจะดู <laughs> โอเคนะครับผม มันยังมีเนี่ยอย่างพวกขุนแผนพวกนี้นะครับมันผ่าน แต่ละยุคแต่ละสมัยมานะครับให้เราศึกษาจนกระทั่งมาถึงบล็อกสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยก็ยังเป็นเนื้อขาวนะครับบล็อกไม้เนี่ย บล็อกศูนย์แปดบล็อกไม้วันนี้โลโก้โด่งดังมากนะครับมีการประกวดอย่างครั้งใหญ่เลยนะที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็เสร็จพวกสิงคโปร์มาเลทั้งหมดเลยพวก ชาวจีนไทเปจีนฮ่องกงเขาก็มาเนี่ยเนื้อขาวทั้งหมดนะครับขาวมันก็จะออกพวกนี้แหละของหลวงสมเด็จก็เหมือนกันนะครับขาวมันก็จะออก เหลืองมั่งอะไรมั่งเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผม ออกโทนเหลืองไปอย่างเงี้ยเขามีมวลสารผสมกันอยู่เนาะ แล้วก็เนี่ยอย่างพวก ที่ผมที่ผมเอาไปไปเลี่ยมพวกนี้ดินดิบพายดิบพวกนี้นะครับมันก็พัฒนาการมาอย่างนี้หรือกระทั่ง กระทั่งมามายุคฝังกระดูกกระดูกพายนะครับ ก็ยังเป็นเนื้อขาวนะครับเนี่ยกระดูก สุดๆนะครับองค์นี้นะ เห็นไหมครับองค์นี้ไม่ต้องไปสวยหรอกครับเอาพุทธคุณนะครับนี่ครับ จะไปหาที่ไหนแล้วก็ พิมพ์ทีนี้นะพิมพ์เราก็ดูในส่วนที่ว่าเขาเขาเขาต่อเชื่อมยุคกันยังไงดูองค์นี้นะผมเลี่ยมไปนะ เพื่อนดูพายดูมันมีสายบอลสายแร่นะครับเนื้อขาวนะครับดูกระดูก นะ นะครับเพราะฉะนั้นจะคุยกันในเรื่องของขุนแผนเนื้อขาวองค์นี้นะครับทีนี้เนื้อขาวเนี่ยนะครับ ดูพิมพ์นะครับเพื่อนเป็นพิมพ์หนึ่งห้านะครับ นะเป็นพิมพ์ปีหนึ่งห้าที่นิยมกันอยู่ตอนนี้ณตอนนี้นะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดในบรรดาทุกพิมพ์ทุกวาระที่ผ่านมาแล้วนะครับสวยงามที่สุดก็คือนี่แหละ นะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่ลงตัวสวยงามที่สุดแล้วจนกระทั่งเป็นสุดท้าย ของพระขุนแผนปีหนึ่งหกก็มีแต่ว่าคำว่าหนึ่งหกอะไรเงี้ยนะเขาคือเอาออกมาให้บูชานะครับผมแต่ทำเขาทำก่อนอยู่แล้วหลวงปู่เขา ท่านเมตตาปลุกเสกเป็นไตรมาสนะครับ ก็ก็ก็เข้าใจแต่ไม่ใช่ว่า ทำ หนึ่งหนึ่งห้าก็บูชาหนึ่งห้าหนึ่งหกก็บูชาเสร็จหนึ่งหกไม่ใช่นะครับมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นข้อมูลนะก็ว่ากันไปตามข้อมูลที่ พอรู้นี่แหละนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนั่นเพื่อนนะก็ เชื่อว่าคงจะมีแหล่งภูมิรู้อะไรให้เราได้ ศึกษากันอยู่พอสมควรในยุคปัจจุบันนี้นะครับ นะครับนี่เป็นหนึ่งห้านะครับแต่ว่าหลังเรียบแสดงว่าก็ต้องก่อนเนื้อหาพวกนี้ จึงเป็นเนื้อหาที่น่าเก็บมากหลวงปู่ท่านก็ยังเก่งนะครับ ยังเข้มขลังเลยนะครับ ท่านยังเก่งแก่กล้าวิชานะที่ทำมงคลโน่นนี่นั่นแล้วท่านก็เก่งในเรื่องของ ฌานวิชากับครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงทำล้อพิมพ์มา แล้วมีเนื้อเก่าๆอยู่ของ หลายๆรูปเดี๋ยวผมก็จะเอามาย้อนมาให้ดูกันอีกนะครับเอาเดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูนะครับตัวนี้นะ ผมว่าดินสอพองผงวิเศษด้วยนะ น่าเก็บนะครับสวยนะครับ เก็บมาหลายที่หลายทางแล้วก็มาดูแล้วก็มาเจออยู่ในหม้ออัศจรรย์จริงๆนะครับว่า ตอนแรกก็ตั้งคำถามว่ามันมันใช่ไหมมันมีหรือเปล่าล้อพิมพ์หรือเปล่านะปรากฏว่า เป็นของพิเศษนะครับของดีครับดูเนื้อหานะครับ ดูนะความผิวไหวอะไรต่างๆแขน อะไร นะครับ แต่ว่ามันจะมีอันหนึ่งที่ของที่ดูนะครับของขุนแผนสิบห้าเนี่ย ตัวนี้เส้นตัวนี้มันจะมีตัวนี้ตัวนี้ยังยังก่อนนะครับยังไม่มีนะแต่อันอื่นมันไปแล้วนะครับเหมือนกันเลยสิบห้าเป๊ะเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อนดูดูดู เนี่ยบอลพวกนี้สายแรกพวกนี้ผมผมลองแตะๆมา ก็ อาจจะเป็นบอลฝุ่นก็เป็นได้นะครับ นะ ที่หลุดร่อนไปที่ฝังอยู่ในลึกๆนี่ไหมครับเนี่ยครับนี่ความเป็นธรรมชาติ นี่นะครับผม เห็นไหม ด้านข้างครับ ยังใช้ มันเริ่มจะมีพัฒนาการจากบล็อกพวกบล็อกหินมีดโกนบล็อกตะเคียนบล็อกไม้อะไรมากว่าจะมาเป็นบล็อกทองเหลืองอะไรต่างๆสุดท้ายเนี่ยบล็อกเหล็กเนี่ย ตัวนี้จะเป็นก่อนสิบห้าแน่นอนที่สุดนะครับ แล้วก็ก่อนลงไปถ้าถ้าถ้าลึกลงไปกว่าอันนี้จะเป็นพวกไหน นะมันก็จะเป็นพวกนี้ครับ อันนี้หนึ่งสามนะครับนี่ อันนี้หนึ่งสามนะครับเพื่อนๆนะดูนะครับหนึ่งสามนะครับเนี่ยที่มียันเนี่ย หนึ่งสามที่มียันพัฒนายันมาช่วงจากปีสองพันห้าร้อยแปดมาถึงหนึ่งสองเนี่ยมันเริ่มมียันส่วนหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ที่ไม่มียันก็คือเขาเขาทำด้านหน้าได้สวยงามแล้วนะครับแต่หลังยันยังไม่มีนะครับยันก็จะเป็นยันหนึ่งห้าปัจจุบันนี้แหละ นะครับ ก็ก็อย่างอันเนี้ยก็ยังไปปรากฏพวกยันพวกนี้อยู่นะครับ ไปไปหน้าพวกนี้ยังมีมียันอันอื่นอยู่นะ นั่นคือพัฒนาการเรื่อยมานะครับส่วนอันนี้หนึ่งสี่นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่งสี่นะครับยันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่ครับหนึ่งสี่ครับ เนี่ยหนึ่งสี่ครับ เนื้อไผ่ดำเนื้ออะไรพวกนี้มันมันมีมาตั้งนานแล้วดูดแม่เหล็กติดพวกนี้ก็ดูดแม่เหล็กติดนะแรงครับแรงครับเนี่ย ดูดแม่เหล็กติดครับแล้วก็จะมีพวกเนื้อ อ่า เนื้อครบทุกเนื้อเหมือนกันแหละนะครับเนื้อเหลืองเนื้ออะไรครบเหมือนกันนะครับในส่วนเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นหนึ่งสามเนี่ยมันเป็นพระที่ อันนี้ก็ดูดแม่เหล็กติดเหมือนกันนะครับดูดูหน้าหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามเห็นไหมครับมันก็ไล่ๆกันมานะครับหนึ่งสาม มาหนึ่งสี่มาเห็นมาเห็นไหมครับนี่นะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นหนึ่งสามนะครับผม โอเคนะครับอ้าวคราวนี้ก็ มันก็จะมีหนึ่งสองอะไรลึกลงไปอีกอยู่นะ เดี๋ยวมาต่อครับมาต่อมาต่อ เอาละครับมาดูนะครับทีนี้ครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะ ครับดูด้านหลังสักหน่อยเนาะเดี๋ยวขยายดูสักหน่อยด้านหลังนะครับ นี่นะครับ เจอในหม้อก็มีนะครับเพื่อนๆนะโอ้ย ใครมีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมวันนี้เอามาเดี๋ยวผมจะลืมเดี๋ยวมันจะ นั่นไปนะครับเพราะมันมี อันนี้มันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับพอดีมาเจอก็เลยเอาไว้เตรียมไว้ที่จะ ลงคลิปทำคลิปนี่แหละครับ นี่ มันเป็นคราบแบบนี้เนี่ยที่อยู่ในหม้อเห็นไหมครับนี่ ผมว่าเป็นพระกุที่ไหนเนาะเขาแรกนะครับก็ไปเจอในหม้อก็หายสงสัยแล้วเออมัน ของดีเนี่ยเนี่ย นี่นะครับผมเนื้อขาวนะครับ ผมเรียกเลยว่าดินสอพองนะผงวิเศษนะครับชุดนี้นะ สุดกว่าเนื้อข้าวเหนียวสุกอีกเนี่ยนะครับ โอ้ยสวยงาม มาก กินกันไม่ลงก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆลองดูเทียบเดี๋ยวผมจะให้เทียบนะ ลองเทียบเทียบเทียบ กินกันไม่ลงดูไม่ออกนี่ครับดูเนื้อเนื้อหนึ่งห้านะดูหนึ่งห้าพิมพ์หนึ่งห้านะครับ เพื่อนดูหนึ่งห้านะครับ จะเห็นไหมเนี่ย เอาแบบไหนดีเอาแบบนี้บางข้างล่าง เอาลองดูลองดูลองดู นี่ครับ ผมก็ชอบเนื้อดำผมก็เก็บไว้นะก็เก็บเนื้อดำไว้ ดูดแม่เหล็กเขามีเทวดารักษาในตัวครับเนื้อไผ่ดำดูดแม่เหล็กติดนี่ครับดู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  โอ้มันจะไหนจะเทียบให้เห็นได้เอา ดูทีละจุดก็แล้วกัน อ้าว เกตท่านเริ่มพิ้วมาตั้งแต่อันนี้แล้วนะครับนี่มันเป็นหนึ่งห้าที่ลงตัวแล้วนะครับ นะ กล้องหน้ากล้องมันเลนตัวนี้เนาะมันก็จะให้เทียบเคียงเอาก็เดี๋ยวเอา คงพอเห็นอยู่กระมังเนาะเพื่อนเนาะ เอา นี่ครับ คือมันสวยแล้ว สุดๆแล้วนะครับจึงมาเป็นมีพิมพ์หลัง ยังไม่มีพิมพ์มันไม่มียันอันนี้มียันเรียบร้อยก็มาเป็นสุดท้ายท้ายสุดก็คือที่ สวยๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าเก็บ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันต่อไปนะครับวันนี้ก็คุยกันในเรื่องของ พระเนื้อขาวนะครับดินสอพองนะครับดินสอพองหรือผงวิเศษ นะครับมันก็จะมียุคของหลวงปู่ทิมในหนึ่งห้ามันก็จะเป็นพวกผงจินดามณีนะครับ อันนั้นผงขาวพุทธคุณก็มีเหมือนกันนะครับแต่เขาจะมีเนื้อข้าวเหนียวสุกเข้ามาปน แน่นอน ดูบางอันบางชิ้นนะครับบางองค์นะฟูฟูนะครับฟูฟูผงพายต้องมีแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ บางองค์ฟูฟูนะครับเห็นไหม บางองค์มันฟูฟูมันก็มีหนุ่มๆเหมือนช็อกเหมือนอะไรเลยครับมันสุดยิ่งดูยิ่งสวยอ่ะ โอเคนั้นดูเอาเองก็แล้วกันนี่นะ อะ วันนี้คุยกันประมาณนี้และมันยังมีส่วนที่มันกระเทาะให้เห็นด้วยผมอยากจะมี อะไรไปตรวจค่าเด้นี่เนาะนี่เนี่ยมันมันมันกระเทาะให้ออกนี่ครับเนื้อขาวเนี่ย ดูเนื้อขาวสิ เนี่ย ผมเคยเห็นเนื้อขาวของหลวงพ่อสาครที่เป็นผงพายท่านนะ ประมาณเดียวกันเลยนะครับเนี่ย ที่มันร่อนออกนะครับ ถ้ามีเครื่องพิสูจน์ก็จะดูเนาะว่ามีอะไรบ้างนะเนาะ สมัยใหม่สมัยใหม่ครับ ดูนะครับรอยยุบรอยย่นอะไรว่ากันไปตามนั้นครับ นี่ครับผม โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ครับผม ก็ใช้เวลาสักยี่สิบกว่านาทีนิดๆนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีสาระประโยชน์ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมมีอะไรก็แชร์กันมาบ้างก็แล้วกันเนาะขอบพระคุณนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีกำลังใจทำต่อไปนะครับช่วย เพิ่มเติมพลังกันหน่อยนะครับผม ขอบพระคุณที่ยังติดตามกันอยู่ทุกท่านทุกคนนะครับสุดท้ายก็ขอบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก ได้คุ้มครองดูแลเราท่านทุกคนนะครับมีความสุขทุกทิวาราตรี นะครับอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ